ให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกรินเด้อจ้า ฝนตกริน รินจั่งซี้ล่ะจ้า รินหมดมื้อหมดเว็น ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ย้อนว่าฝนตกริน ย้อยปอแปปอแปอยู่นี่ล่ะ บ่พอได้น้ำได้ตอนดอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้า คันฝนตกรินก็บ่มีแนวกินดอกเนี่ย ยายก็ได้ผัดกะหล่ำใส่หมู หมูก็สิบ่ใส่หลายดอก ใส่น้อยๆ เพราะว่าใส่แล้วก็บ่มีคนกินหมูนะ ใส่ให้มันมีกลิ่นมีอะไรเฉยๆ เนาะ กับข้าวเช้านี้ก็สิมีแบบนี้ล่ะพี่น้อง ผัดแล้วก็ตักใส่จานหั่นตั๊ว มีอะไรก็กินไปเนาะ ฝนมันตก พอดีมีผักอยู่ในตู้เย็นนะ มีผักอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ นี่เลย หลังจากผัดผักกะหล่ำใส่แครอทแล้ว ยายก็สิมาตำป่น ป่นปลาดุกเด้อจ้ะ แกะเอาแต่เนื้อมันแล้วก็มีพริกหอมกระเทียม แต่ว่าบักพริกก็สิใส่บักพริกป่นเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเอาบักพริกป่นใส่จักหน่อย ใส่หลายบ่ได้ดอกมันเผ็ด พอส่ำหนึ่ง โอ้ คือเรื่องดับเรื่องดับแต่ครก เป็นตาโง่ยแต่ครกไป ถือกล้องมือหนึ่ง ตำมือหนึ่งเด้อจ้า อาจสิบ่ถนัดปานใดเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ หยุดก่อน มันบ่ถนัด ป่นแบบบ้านๆ เด้อจ้า เนี่ยตำป่นแหลกแล้วเนี่ยก็เอาน้ำลงใส่ น้ำต้มสุก บานๆ อ่ะ ใส่ให้มัน ใส่น้ำหมดแล้วก็สิใส่อันนี้ผงนัว อ้าว ใส่สิหลายๆ มันจั่งสินัวเนาะ ก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป บ่ได้กะได้เกณฑ์ดอก ใส่แล้วก็ซีมเบิ่ง ป่นแบบบ้านอีหลีเด้อพี่น้อง ป่นแบบบ้านๆ ใส่ปลาร้าเข้าไปหน่อยหนึ่งมันบ่นัว อ้าว ใส่หอมลงไป เป็นว่าจบ เสร็จค่ะ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จแล้วเด้อจ้า กับข้าวเช้ามื้อนี้ ให้บรรยากาศฝนตก ป่นปลาดุกย่าง อันย่างปลาดุกสองโต ตัวหนึ่งเอาไว้ถ้ากิน กับแจ่ว น้ำจิ้ม ผัดกะหล่ำใส่แครอทใส่หมูนิดหน่อย แล้วก็ อันนี้ผักจ้ะ ผัก นี่ผักพาย อันนี้ผักบักขามเครือเพิ่นว่า เอามาจากเมืองอุบล กระเจี๊ยบเขียว กับข้าวมื้อนี้มีแค่นี้ละจ้ะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทาน มากินข้าวนำกันกับยายเด้อจ้ะ มื้อนี้กินข้าวกับน้ำพริกป่นบ้านเฮานั่นล่ะ แจ่วผัก ผักสดๆ แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณที่รับชมชีวิตบ้านๆ ยายจอยเด้อ